เสียใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบ เราดีมากนะคะ หมายถึงว่าเราก็ดีกับเขามาก ก็ไม่ใช่แค่เขาอะค่ะ ก็เป็นลูกน้องทุกคนที่มิวกี้ดูแลก็ดูแลเหมือนลูก เหมือนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบช่วยเหลือทุกอย่าง นะคะ แล้วก็เหมือนเขาก็เหมือนเป็นคนใกล้ตัวเราที่สุด เป็นผู้จัดการอะนะคะ เขาก็รู้ว่าเราโดนอะไรมาบ้าง ในสิ่งที่มันผ่านมาอะไรเงี้ย แล้วเขาก็รู้ว่าเราแบบ เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ทำงานเลี้ยงครอบครัวแล้วก็เลี้ยงทุกคนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เราไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงแบบกล้าทำเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แบบ ก็เสียใจค่ะเสียใจมากค่ะ เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วคนรักมิวกี้เยอะนะ คนอยากใช้มิวกี้เยอะมากๆเลยอะไรเงี้ย แต่ว่า เขาเหมือนปากต่อปากกันไปหมดแล้วว่าไม่อยากใช้เพราะว่า พอผู้จัดการ ใช่มิวกี้ก็เลยถึงเสียหายเงินแบบไปเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเสียใจมากเพราะว่า เวลาทำงานนะคะมิวกี้ทำแบบ
เต็มที่
เต็มที่เลยอะแบบเหนื่อยแค่ไหนก็สู้แบบว่า ร้อนอะไรก็คือสู้หมดทำงานแบบไม่หยุดก็คือสู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือน เรามาพัง ที่มันไม่ใช่จากตัวเราอะค่ะมันเป็นจากสิ่งที่เขาทำอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็แบบเลือดเย็นมากๆเลยคือที่บอกว่าเลือดเย็นเพราะว่าเราเจอกันทุกวันเราคุยกันทุกวันเขาเข้ามาน้องมิวกี้อย่างงู้นอย่างงี้ทุกวันหัวเราะ ไปเที่ยวกันกินข้าวด้วยกันทุกวันแบบมิวกี้แค่แบบไม่เข้าใจว่าเขาทำได้ยังไงอะไรเงี้ย
ว้ายเอาละค่ะถือว่าเป็นเรื่องสุดช็อกนะคะหลังจากล่าสุด “มิ้วกี้ ไปรยา” ออกมาไลฟ์สดแฉพฤติกรรมของอดีตผู้จัดการที่โกงเงิน “มิ้วกี้” สูญเงินถึงหลักล้าน แถม “มิ้วกี้” นะคะประกาศลั่นตัดขาดกับอดีตผู้จัดการ และจะดำเนินคดีจนถึงที่สุดค่ะ จนกระทั่งล่าสุดวันนี้นะคะ 10 เมษายน 2566 “มิ้วกี้ ไปรยา” ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ได้แจ้งความตำรวจสน.คลองตัน เพื่อแจ้งความร้องทุกข์เอาผิดอดีตผู้จัดการส่วนตัว ในข้อหายักยอกทรัพย์ ฉ้อโกง ลักทรัพย์นายจ้าง ปลอมแปลงเอกสาร หลังตรวจสอบพบถูกโกงเงินไปกว่า 2 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้มิวกี้มาแจ้งความนะคะกับผู้จัดการเก่าเราพูดชื่อเขาได้ไหม
อืมเป็นอดีตผู้จัดการแล้วกันเนาะเป็นอดีตผู้จัดการ
ค่ะเป็นอดีตผู้จัดการเก่านะคะก็เขาก็จะมีนามแฝงเป็นเอลี่ที่ทุกคนแบบจะรู้จักกันเพราะว่าที่ต้องแจ้งเพราะว่าคนจะเข้าใจผิดระหว่างคุณณชากับเอลี่นะคะก็คือคุณณชาเนี่ยเป็นเลขาค่ะแต่ว่าเอลี่เนี่ยคือ เป็นชื่อที่เราเรียกกันนะคะเขาเป็นผู้จัดการก็เรื่องมันเกิดจากว่าเรารู้สึกว่า งานเราอ่ะมันลดน้อยลงไปแบบมากๆเลยอะค่ะแบบเอ๊ะเราก็แปลกว่าเอ๊ะทำไม งานเรามันลดน้อยน้อยลง แล้วก็เงินเราก็หายค่ะ ก็ประมาณหายมาประมาณ 2-3 เดือนเนาะใช่ไหมหายประมาณ 2-3 เดือนอะไรเงี้ยค่ะ เดือนล่าสุดเนี่ยหายจนใจหายคือหายไป 1.5 ล้าน นะคะหายไปจำนวน 1,500,000 บาทอะไรเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าจริงๆก็เริ่มรู้สึกมา สักพักแล้วแต่ยังไม่ได้คิดเลยว่าเป็นเรื่องการฉ้อโกงคิดแค่ว่าเขาคงไม่ได้ตามงานหรือว่าไม่ได้แบบเหมือนทำหน้าที่ได้เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะจนวันนึง ก็ โพสต์ก็คือวันที่8นะคะมิวกี้ก็เริ่มโพสต์ว่าคือก็มีการโพสต์ประมาณว่าบอกลูกค้าว่าต่อไปนะคือเราเริ่มรู้สึกว่ามิวกี้ว่าลูกค้าเนี่ยที่หายไปเนี่ยต้องมีปัญหากับเขาแน่ๆเพราะ มี พี่แมนการินเป็นคนดีไลน์มาหาส่วนตัวนะคะเพราะว่ามิวกี้ทำงานกับพี่แมนด้วยอะไรเงี้ยพี่แมนเขาก็เล่าให้ฟังว่าน้องแบบพี่ดีลงานกับน้องโดยตรงได้ไหมเพราะว่าผู้จัดการน้องอ่ะเหมือนพี่นับพี่สั่งไป1 2 3 4อ่ะ1มา2หาย3หาย4กว่าจะตามได้อะไรเงี้ยซึ่งพี่ขอพูดกับน้องตรงๆได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะเริ่มกลับมาทบทวนว่าเอ๊ะหรือว่าที่งานเรามันหายเนี่ยเพราะเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเอาน้องคนใหม่เข้ามาช่วยทีนี้เนี่ยมิวกี้ก็ โพสต์ไปวันที่8ว่าตอนนี้นะคะมิวกี้เนี่ยได้เปลี่ยนระบบการรับงานใหม่แล้วเพราะจริงๆแล้วเคยมีคนพูดถึงผู้จัดการอะหลายครั้งในเรื่องของการทำงานที่ผิดพลาดนะคะ แล้วพอเวลาเราถามนะคะเราต่อว่านะไม่ใช่ว่าเราไม่ต่อว่าเขาก็จะบอกว่าอ๋อเขาแก้ไขแล้ว นั่นนี่นู่นเสร็จแล้วปุ๊บ วันที่8เราก็ได้มีการโพสต์ว่าเราเปลี่ยนระบบใหม่โดยมีมิวกี้เป็นคนรับงานเองโดยตรงนะคะพอ broadcast โพสต์ปุ๊บเราก็ broadcast นะคะทาง LINE แอด broadcast ไปเลย ทีนี้ก็เราโพสต์ไปประมาณตอนเที่ยงประมาณเที่ยงตอนบ่ายนะคะ 4 ทุ่มกำลังอาบน้ำอยู่มี ลูกค้าท่านหนึ่ง เข้ามาใน LINE แอดแล้วบอกว่าไม่ทราบว่าคุณมิวกี้เปลี่ยนผู้จัดการเมื่อไหร่คะเพราะว่าเพิ่งโอนเงินให้กับผู้จัดการคุณมิวกี้ไป มิวกี้ก็ถามว่าถามคำแรกเลยคือโอนให้บัญชีไหนคะ เขาก็บอกว่าโอนให้บัญชีส่วนตัวค่ะมิวกี้เลยถามว่าชื่อใครคะเขาก็บอกว่าชื่อผู้จัดการตอนนั้นก็ช็อกมากตกใจเพราะว่าเราไม่เคยมีนโยบายนี้ในบริษัทอะค่ะคือทุกอันต้องโอนเข้าบัญชีบริษัทนะคะก็คือ Infinite Billionaire จะไม่มีการโอนเข้าบัญชีส่วนตัวแน่นอน นะคะเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ตกใจมาก ก็เลยเริ่มถามลูกค้าลูกค้าก็เริ่มส่งมาให้ดูเคสแรกที่เราเจอก็คือเขาไปบอกคือจริงๆลูกค้าเหลือที่จะต้องจ่ายมิวกี้อีก 150,000 บาทเขาไปบอกกับลูกค้าว่า จ่ายคุณมิวกี้ลดให้100,000 เหลือ 50,000 แต่โอนเข้าบัญชีเขา นะคะ คือวิธีที่เขาทำเนี่ย ปกติเราจะมี LINE แอดเราจะให้ทุกคนเนี่ยคุยใน LINE แอดเพราะว่าการตกหล่นของงาน เขาไปแอบคุยกับลูกค้า ซึ่งตอนแรกมิวกี้กับคุณณชาเนี่ยก็มีการสงสัยว่า เอ๊ะทำไมลูกค้าไม่มีการตามงานใน LINE แอดเลยทำไม เงียบจังอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเขาเนี่ยไปแอบ LINE แชทหาลูกค้าส่วนตัว ในเรื่องของข้อผิดพลาดของงานด้วยนะคะที่เราทราบตอนนี้นะคะ คือข้อผิดพลาดของงานว่าขอเลื่อนวันนะ ขอนั่นนี่นะ เพื่อไม่อยากให้เรารู้ว่าตัวเองทำผิดพลาด แต่ไอ้ที่เรื่องที่มันเป็นเรื่องเนี่ยก็คือเรื่องเงิน นะคะ ก็พอหลังจากนั้นปุ๊บ มิวกี้รู้เรื่องนี้ปุ๊บก็ถามเขาว่า เงินอยู่ไหน เขาก็บอกว่าเขาเก็บเอาไว้ มิวกี้ถามเขาว่าเงินอยู่ไหน เขาก็บอกเขาเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จน มิวกี้คิดว่าไม่น่าใช่เคสเดียวละ ต้องมีเยอะกว่านี้ มิวกี้ก็เลยตัดสินใจไลฟ์ในคืนนั้นนะคะ วันที่8นะคะ ก็ตัดสินใจไลฟ์ไป โหพอไลฟ์เท่านั้นแหละ มาอีกเป็นแบบ ไม่รู้เท่าไหร่เลยอะค่ะ ก็คือเขาใช้วิธีการโดยการหลอกให้ ลูกค้า โอนเข้าเขาโดยตรง อย่างเช่นสมมติว่ามันมีราคาเท่านี้ เขาก็บอกว่าโอนให้เขาโดยตรงเลย เดี๋ยวเขาลดให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อย่างก่อนหน้านี้เคยมี ที่พี่มิวกี้สงสัยหรือว่าอะไร ก่อนที่จะแบบจับได้
อันนี้ไม่มีเลยค่ะ แบบไม่มีเลยอะไม่ได้คิดเลยอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ไอเรื่องเก่าที่ตอนนั้นที่ไลฟ์อะนะคะ มันเป็นเรื่องเก่าแล้ว อันนั้นมันเป็นเรื่องที่ว่า เหมือนสมมติว่าเราทำงานเราก็จะจ่ายดีลไปว่าตากล้องเท่านี้ ช่างหน้าเท่านี้ช่างผมเท่านี้คนนี้เท่านี้เราก็จะให้เขาเป็นคน manage เพราะเขาคือผู้จัดการผู้จัดการคือคนดูแลทุกอย่างภาพรวม เราก็โอนเงินให้เขาไป แต่เขาไม่โอนเงินต่อให้ช่างหน้าช่างผมช่างนั่นช่างนี่จนมันเกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้น ก็ตอนนั้นก็ถามเขา เขาก็ให้เหตุผลมา เราก็ให้อภัย ครั้งนั้นนะคะ อันนี้ประมาณ2ปีที่แล้วนะคะ แต่เราก็คิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าเกิดขึ้นอีก ไม่คิดเลยจริงๆ สาบานเลยว่าไม่คิดเลย จนวันนี้ค่ะมาวันที่8มารู้ แล้วตอนนี้พอยิ่งรู้มากขึ้นมากขึ้น มันก็โอ้โหเป็นเงินจำนวนมาก
พอบอกได้ไหมคะพี่มิวกี้ว่าเป็นเงินประมาณจำนวนเท่าไหร่หรือว่า
คือที่เรานับกันได้นะคะ ตอนนี้เคสที่เรารู้นะคะ 2 ล้าน ยังไม่รวมกับค่าเสียหายที่ต่อเดือนที่มิวกี้สูญเสียไปอะค่ะ ใช่
เป็นแค่เพียงประมาณนะคะประมาณ
ก็มิวกี้คิด ประมาณนะคะ ใช่ค่ะ หลายล้านค่ะ
จับได้ค่ะ
หลายล้าน หลายล้านอยู่ค่ะ
พี่มิวกี้ได้คุยกับเขาส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งไหมคะว่าแบบ
มีคุยคุณณชาโทรไปแล้วก็มิวกี้ก็เหมือนคุณณชาเขาคุยกันอะไรเงี้ยจนมิวกี้แบบทนไม่ไหวเพราะว่าเขาเยือกเย็นมากเลยอ่ะเขาใช้คำพูดที่แบบ ตอนแรกเขาไม่ยอมรับเขาไม่ยอมรับก่อนเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาณชาก็บอกว่าคือเรารู้แล้วเพราะว่าลูกค้าส่งมาให้เราแต่เขาไม่รู้ว่าเรารู้แล้วเขาก็บอกว่าไม่มีก็มีแค่เจ้าแรกนั่นแหละที่มิวกี้จับได้ แล้วพอณชาบอกไม่ใช่มีอีกเขาก็ ก็มี2เจ้าแล้วพอณชาบอกไม่ใช่
มีอีก
มีอีกเขาก็บอกว่า
ก็บอกว่า
เออก็มีอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือน
ก็คือถ้าแบบไม่คาหนังคาเขาเขาก็ยังไม่ยอมรับ
ไม่ยอมรับเขาไม่ยอมรับเลยแล้วก็ไม่มี น้ำเสียงคือเยือกเย็นไม่มีความรู้สึกอะไรเลยอะไรเงี้ย
แล้วความรู้สึกเราอะค่ะพี่มิวกี้เพราะว่าเราก็เหมือนแบบ รักเขาเหมือนคนในครอบครัวอะไรที่ผ่านมาแฟนๆก็เห็นมาตลอดตอนที่รู้ ความรู้สึกตอนนั้น
เสียใจมากเลยค่ะเพราะว่าเหมือนแบบ เราดีมากนะคะหมายถึงว่าเราก็ดีกับเขามากก็ไม่ใช่แค่เขาอะค่ะก็เป็นลูกน้องทุกคนที่มิวกี้ดูแลก็ดูแลเหมือนลูกเหมือนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบช่วยเหลือทุกอย่าง นะคะแล้วก็เหมือนเขาก็เหมือนเป็นคนใกล้ตัวเราที่สุดเป็นผู้จัดการอะนะคะเขาก็รู้ว่าเราโดนอะไรมาบ้าง ในสิ่งที่มันผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รู้ว่าเราแบบ เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ทำงานเลี้ยงครอบครัวแล้วก็เลี้ยงทุกคนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เราไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงแบบกล้าทำเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แบบ ก็เสียใจเสียใจมากค่ะ
อย่างวันนี้ที่มาแจ้งความพี่มิวกี้คือคิดถึงขั้นจะเอายังไงต่อ
อืม ค่ะคือจริงๆวันนี้ที่มาแจ้งความต้องแจ้งก่อนว่าการกระทำความผิดเท่าที่เราสืบทราบนะคะแล้วก็เราต้องดำเนินการสอบข้อเท็จจริงต่อไปแต่ณตอนนี้ที่เรารับทราบเนี่ยก็มีความผิดในฐานยักยอกฉ้อโกงลักทรัพย์นายจ้างซึ่งเราดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญาอยู่แล้วนะคะซึ่งในกรณีนี้เนี่ยก็ทราบจากทางผู้เสียหายหรือว่าคุณมิวกี้เนี่ยก็ประสงค์จะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดค่ะก็จะดูแลดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
พี่มิกกี้ครับโทษทีคือด้วยความที่แบบเรารับงานแต่ละตัวจริงๆเรารู้ราคาของเราไหมว่าเรารับเท่าไหร่แล้ว
มิวกี้รู้ค่ะมิวกี้รู้ราคาทุกอย่างแต่ว่า ผู้จัดการเนี่ยเขาจะใช้วิธีการโดยที่ ไปคุยลับหลังเช่นสมมติว่าเรทค่าตัวเราเท่านี้เขาก็จะไปบอกว่าซื้ออันนี้เพิ่มสิซื้ออันนั้นเพิ่มสิเดี๋ยวลดราคาให้แต่ว่าโอนเข้าบัญชี ส่วนตัวของเขา
อ่า
แล้ว ตอนนี้ค่ะสิ่งที่มิวกี้อยากพูดที่สุดก็คือแบบอยากขอโทษสปอนเซอร์แล้วก็ลูกค้าทุกคนนะคะเพราะว่าที่ผ่านมามิวกี้ไม่ได้คุยกับลูกค้าเองเลย ไม่ได้คุยเองเลยจนเราเลยไม่รู้ถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะว่าเขาไปทำอะไรบ้างคือตอนนี้ค่ะปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือ เขาไปรับปากกับสปอนเซอร์หลายๆท่านว่ามิวกี้จะทำอันนั้นให้มิวกี้จะทำอันนี้ให้มิวกี้จะทำอันนู้นให้โดยที่มิวกี้อ่ะ ไม่รู้เลยจริงๆไม่รู้เลยเพราะว่าเรามีหน้าที่แค่ผู้จัดการบอกว่าคุณมีงานวันที่1วันที่2วันที่3วันที่4นะถ่ายคลิปอะไรทำอะไรงานอีเวนต์อะไรเรารู้แค่นั้นจริงๆเราก็ไม่ได้คิดว่าเขา
อืม
อืม
จะทำแบบนี้คือไม่คิดเลยอะค่ะไม่คิดว่าเขาจะกล้าทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็ตอนนี้มิวกี้ต้องแบบขอโทษลูกค้าทุกคนเพราะว่า หมายถึงว่าหลายๆคนก็น่ารักเข้าใจนะคะแต่ว่าแบบบางท่านก็ต้องการให้เราแบบ ชดใช้อะค่ะซึ่งมิวกี้ก็ต้องใช้เวลาในการแบบ พิจารณาก่อนว่า อันเนี้ยเรารู้เรื่องไหม เรารับผิดชอบไหวไหมอะไรเงี้ยค่ะคือถ้าเป็นไปได้อะมิวกี้เห็นใจแล้วก็อยากช่วยทุกคนเท่าที่เราช่วยได้เพราะว่าก็เป็นลูกค้าเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่มันเสียใจไปมากกว่านั้นคือ เมื่อกี้ได้คุยกับเอเจนซี่ท่านหนึ่งอะค่ะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วคนรักมิวกี้เยอะนะคนอยากใช้มิวกี้เยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า เขาเหมือนปากต่อปากกันไปหมดแล้วว่าไม่อยากใช้เพราะว่า
เพราะคน
พอผู้จัดการ
เขาผู้จัดการ
ใช่มิวกี้ก็เลยถึงเสียหายเงินแบบไปเยอะมากๆอะไรเงี้ยค่ะแบบเสียใจมากเพราะว่า เวลาทำงานนะคะมิวกี้ทำแบบ
อืม
เต็มที่เลยอะแบบเหนื่อยแค่ไหนก็สู้แบบว่า ร้อนอะไรก็คือสู้หมดทำงานแบบไม่หยุดก็คือสู้อะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือน เรามาพัง ที่มันไม่ใช่จากตัวเราอะมันเป็นจากสิ่งที่เขาทำอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็แบบเลือดเย็นมากๆเลยคือที่บอกว่าเลือดเย็นเพราะว่าเราเจอกันทุกวันเราคุยกันทุกวันเขาเข้ามาน้องมิวกี้อย่างงู้นอย่างงี้ทุกวันหัวเราะ ไปเที่ยวกันกินข้าวด้วยกันทุกวันแบบมิวกี้แค่แบบไม่เข้าใจว่าเขาทำได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่า หลายๆเอเจนซี่หลายๆลูกค้าเข้าใจเราผิดไปหมดแล้วว่าอ๋อมิวกี้เรื่องมากมิวกี้รับงานมา1 2 3ไม่ทำ
ค่ะที่จริงๆเราไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้ค่ะไม่รู้จริงๆเลยก็ตอนนี้ก็พยายามเร่งเคลียร์อะไรที่เคลียร์ให้ได้มิวกี้ก็ จะช่วยให้ถึงที่สุดนะคะว่ามิวกี้เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้อยากให้เข้าใจมิวกี้เหมือนกันว่ามิวกี้ก็คือเหยื่อเหมือนกันที่โดนเอาชื่อไปแอบอ้างซึ่งไม่ใช่ จำนวนน้อยอะค่ะมันเยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
มันมีบางตัวไหมครับพี่มิวกี้ที่แบบเรารู้สึกว่าคือจำนวนเงินเท่านี้มันไม่ make sense กับการที่เราต้องทำงานให้เขาขนาดนั้น
ไม่มีแต่ว่าอย่างเช่นอันนั้นไม่มีนะคะแต่จะเป็น feel ว่า สมมุติว่าลูกค้าซื้อเราเท่านี้เขาก็จะไปแอบหลอกขายว่าซื้อยิง ad เพิ่มสิโฆษณาเพิ่มสิเป็นรายปีไปเลยเดี๋ยวลดราคาให้แต่มีข้อแม้คือต้องโอนเข้า
ของเขา
ของเขา ใช่ค่ะ
ก็คือเขาจะอาศัยเอาส่วนต่าง จาก
ส่วนต่างด้วยอะไรด้วยเอาหมดเลยเอาหมดเลยที่ทำเท่าที่ทำได้
อืม
ค่ะแล้วก็อย่างเคสที่แบบ อันนี้ก็ ยังคิดว่าโหแค่นี้ก็ยังเอาหรอก็คือโทรศัพท์อะค่ะแบรนด์หนึ่งนะคะก็ขอพูดเลยก็คือ
อ่า
vivo เขาต้องการส่งโทรศัพท์ให้เรา เพราะว่าเราทำงานกับ vivo อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามิวกี้ได้ยินตอนที่ทำงานกับ vivo ว่า vivo บอกว่าเขาจะให้โทรศัพท์เรา vivo ก็เราก็บอกโอเคค่ะเดี๋ยว เรารับนะรอรับนะเพราะมันสวยนั่นนี่นู่นอย่างว่าอย่างนี้ใช้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาก็บอกกับ vivo ในแชทนะคะ vivo ส่งมาให้ว่า ส่งมาที่บ้าน ผู้จัดการนะคะ
อืม
แล้วเขาก็บอกมิวกี้ว่า vivo ไม่ได้ให้
ก็คือโกหกด้วย
ใช่ค่ะมันหลายเรื่องมาก ยิ่งตอนนี้ยิ่งรู้ขึ้นเรื่อยๆยิ่งแบบโหแบบในรถก็ร้องไห้เยอะมากเพราะมันเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังติดต่อเขาได้อยู่ไหมคะ
มิวกี้ไม่ได้ติดต่อค่ะจะเป็นน้องสาวเป็นทีมงานที่ติดต่อเพราะว่ามันมีเรื่องงานที่ค้างอยู่แล้วเราก็ต้องการความจริงว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จอันไหน เพราะเราไม่รู้แล้วอะค่ะตอนนี้เราไม่รู้เลยอะค่ะ
แต่เขาก็ยังไม่ได้แบบว่าหนีหายบล็อกไลน์บล็อกอะไรเรา
น่าจะยังนะคะน่าจะยังเพราะมิวกี้ไม่ได้คุยกับเขาอะ
ตอนนี้มันมีงานที่เขารับไว้ให้เราแบบที่มันน่าจะเสียหายเยอะ
มีค่ะมีที่ต้องรับผิดชอบ
ซึ่งส่วนนี้เราก็ยังต้องสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมต่อไปนะคะในเรื่องเพราะมันมีในเรื่องประเด็นของความเสียหายทางแพ่งด้วยอย่างที่แจ้งไว้อะค่ะว่าหลักล้านเกินแน่นอนอันนี้ขนาดเพิ่งทราบเบื้องต้นและการกระทำความผิดเนี่ยในส่วนของทั้งทางอาญาและทางแพ่งเนี่ยมันอาจจะมีต่างกรรมต่างวาระนะคะเราก็ยังอยู่ในกระบวนการรวบรวมพยานหลักฐานอย่างวันนี้ที่มาแจ้งเนี่ยก็หลายกรรมแล้วนะคะค่ะ
ตอนนี้คาดว่าจะแจ้งจะเป็นคดีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีแพ่งด้วยแล้วก็
ทางแพ่งทางอาญาเราดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดอยู่แล้วนะคะในทางอาญาณที่ทราบณตอนนี้เนี่ยก็คือมีในเรื่องของยักยอกลักทรัพย์นายจ้างแล้วก็อาจจะมีฉ้อโกงหรือปลอมเอกสารด้วยซึ่งเราก็ต้องและอาจจะมีความผิดทางอาญาอื่นๆอีกนะคะอยู่ในระหว่างสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
แจ้ง
ค่ะ
อาญาส่วนแพ่งก็เป็นเรื่องความเสียหายในช่วงเวลา
ใช่ค่ะความเสียหายใช่ค่ะทั้งในส่วนที่เขาทำผิดทางอาญาทำให้ทางคุณมิวกี้เนี่ยได้รับความเสียหายด้วยค่ะทั้งทางชื่อเสียงด้วย
สำหรับเรื่องนี้นะคะเราต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ทาง TOP DARA ไม่พลาดจะนำมาเสิร์ฟอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ